สวัสดียามเย็นค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ไลฟ์สดๆนะคะ หรือว่าเป็น Facebook ย้อนหลัง หรือว่าจะเป็น YouTube ของ Benz Motor Mall นะคะเน่งๆทีดาวงนำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall คนเดิมนะคะ รายงานตัวพร้อมกับรถเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆนะคะ ที่มีสเปคดีๆ ใหม่ๆ กริบๆรถๆ และที่สำคัญก็คือถูกกว่ารถใหม่นะคะ ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ อย่าง GLC Coupe นะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆเน้งตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในไลฟ์สดเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ดูสดนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาทักทายแล้วก็ถามคำถามกันได้แบบสดๆเลยเน้งก็จะคอยตอบคำถามให้ทุกคนนี่คือแบบ real time เลยทีเดียวนะคะ และวันนี้เนี่ยเราอยู่กับรถที่ปกติแล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยจะต้องเปิดทางด้านหน้านะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเปิดคลิปกันทางด้านหลังกันบ้างนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเน้งบอกเลยว่าเป็นมุมที่สวยที่สุดทรงเสน่ห์ที่สุด ก็คือบั้นท้ายของเขานี่แหละนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าจะไม่รีวิวด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาดูกันแบบครบเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ขอทักทายแฟนเพจแล้วก็รอคนที่ดูสดเนี่ยเข้ามากันสักนิดนึงนะคะ เน้งก็จะมาในเวลาเดิมค่ะ ประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะคะ ของทุกวันนั่นเองค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ในช่วง สองสาม วันมานี้ค่ะที่ หลายๆท่านเนี่ยไว้วางใจเข้ามานะ ทั้งลูกค้าเก่าค่ะ ที่เข้ามาจับจองกันไปไม่ว่าจะเป็นทั้ง Alphard นะคะ หรือว่าจะเป็น C เอ่อ E Coupe ค่ะ แล้วก็ทั้งตัว อี สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี สีเทานะคะ คันนั้นที่วิ่งน้อยมาก ก็ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งคันไหนอยู่ ไม่ต้องลังเลนะคะ สามารถที่จะสอบถามทางแอดมินหรือโทรศัพท์เข้ามาหาเราได้เลย อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันดีกว่านะคะ เผยบั้นท้ายให้ทุกคนเห็นกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะขอชแวบนะคะ ไปด้านหน้าให้ดูกันเลยนะคะ กับรถเบนซ์ที่ส่วนตัวเลยเนี่ยเนงคิดว่าสวยที่สุดในยุคนี้รุ่นหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ก็คือ GLC สองห้าศูนย์ AMG Coupe นั่นเองนะคะ มาแล้วโอ้โห ยิ่งสบตา ตาประสานตา ยิ่งตกหลุมรักนะคะสำหรับ GLC นะคะ สองห้าศูนย์ Coupe นะคะ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดแล้วท่านผู้ชมสำหรับความเป็น SUV และความเป็นรถสปอร์ตคูเป้ทำไมออกแบบมาได้สวยขนาดนี้อ่ะกับเส้นสายที่มันทั้งดูแข็งแรงบึกบึนหรูหรา แล้วก็ sporty sexy ในคันเดียวกันน่ะนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็น GLC สองห้าศูนย์ Coupe นะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Sport Package นะคะแบบเต็มๆนะโอ้โหกันชนหน้าแบบดุๆนะความมีโครเมียมอยู่ด้านล่างนี่มันหรูหราจริงๆนะคะรวมถึงตัวกระจังหน้า diamond grille แบบแพรวๆแล้วก็มีเส้นนะคะสองข้างโครเมียมโลโก้ Mercedes-Benz ดาวสามแฉกตรงกลางเนี่ยก็ยังเป็นตัว Distronic Sensor ไว้รักษาระยะห่างกับคันหน้า แถมยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันที่อยู่ทั้งทางด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังอีกด้วยนะคะ รีวิววันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นรีวิวที่จริงใจที่สุดนะ เพราะอะไร เพราะใช้เองนะคะสำหรับ GLC Coupe เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยก็จะอวยมากหน่อยเนาะแหมเรารีวิวรถมาเป็นแบบร้อยๆรุ่นอะแต่สุดท้ายรุ่นที่เราเลือกเองว่าจะใช้เนี่ยก็คือ GLC Coupe นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบว่าเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ มาแชร์ให้ทุกๆคนฟังกันด้วยนะคะ มองด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งที่เต็มนะคะ มองด้านข้างเนี่ยก็จะเห็น silhouette ที่สวยงามมากๆของตัวรถนะคะ คือใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยสำหรับไลฟ์เนี่ยเป็นความโค้งมนแล้วคือด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นสายของความเป็น SUV อย่างเดียว คือมันผสานกับลายของ coupe นะคะ จะเห็นว่าองศาความเชิดของก้นเขาเนี่ยจะคล้ายกับ E Coupe คล้ายกับ C Coupe มากๆเลย มีความเชิดนิดนึงแล้วเน่งว่ารถ coupe สีขาวมันสวย มันทำให้มันดูสว่าง มันทำให้แบบเส้นสายมันดูชัดขึ้นนะคะ แล้วเนี่ยเปิดฝาท้ายออกมาใส่ของได้เยอะอีกนะ เข้ากันมากๆเลยอ่ะความเป็นสีขาวนะคะ พื้นที่เก็บของคือกว้างใหญ่และเห็นว่าเป็นไงคะทุกคนใหม่กริบนะคะ พอเลขไมล์ก็น้อยมาก แล้วก็เนี่ยดูสิพลาสติกที่หุ้มอยู่นี่มันยังไม่มีรอยเลยนะทุกคนไม่มีรอยเลยอะใหม่มากนะคะ ใส่ของได้พอเหมาะคือมาถึงเนี่ยกดปึ้งเปิดฝาท้ายไฟฟ้า หรือว่าใครถนัด hand free tailgate ก็คือสามารถที่จะถืออย่างเงี้ยแล้วก็เตะแบบนี้ขึ้นได้เลยนะคะ ปิดก็ง่ายๆ สวยๆค่ะ นี่แล้วสวยที่สุดนะคือบั้นท้ายและไฟท้ายนะคะ เราไม่อยากจะลำเอียงเลยนะ ส่วนตัวนี้ว่าไฟท้ายตัวก่อน face คือสวยกว่า เพราะว่าไฟท้ายตัว face แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเนาะแต่ไฟท้ายตัวก่อน face เนี่ยมันจะเป็นเส้น fiber optic ที่มันไล่กันไปยาวๆ เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนที่มันมืดแล้วเราเปิดเป็นไฟอ่ะมันจะเป็นเส้นไล่ไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันสวยมากอ่ะ แล้วด้านหลังนะคะกันชนท้ายก็จะเป็น AMG นะคะ ตัดตัวรถ body ขาวใช่ไหมคะ diffuser ดำ แล้วก็เส้นโครเมียมคาดโอ้ยลงตัว sporty กำลังดีนะคะ ตะโกนแต่ไม่ดังจนเกินไป เขาเรียกว่าสวยตะโกนแต่ตะโกนแบบไม่หนวกหูอ่ะ มันลงตัวสุดๆนะคะ แล้วออกห้างมาใหม่นี่คือเกือบ สี่ ล้าน นี่ขายแค่สองล้านหกเก้าเนาะ ใช่ไหมสองล้านหกเก้าเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มมาก good value มากๆนะคะ คราวนี้จะก้าวข้ามผ่านตัว scuff plate ด้านข้าง แล้วก็ตัวบันไดข้าง AMG นะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ซึ่งโอ้โห ชุดสีของด้านในก็ลงตัวอีกเช่นกันนะคะ เป็น two-tone ดำแดงนะคะ ที่ลงตัวมากๆ แล้วก็ เรียกว่าขายได้ทั้งคนที่ชอบเบาะดำและขายได้ทั้งคนที่ชอบเบาะแดงนะคะ ความใหม่ทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นเป็นความใหม่ original ของตัวรถ เพราะตัวรถวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะพลาสติกยังอยู่ แล้วไม่ใช่พลาสติกเยินด้วยนะ พลาสติกแบบไม่มีรอยนะคะ พลาสติกคือเนียบมาก แล้วคู่สีของเขาเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าบางคนชอบรถเบาะดำจะไม่ชอบรถเบาะแดง บอกว่ามันจี๊ดไป บางคนชอบรถเบาะแดงจะไม่ชอบรถเบาะดำบอกว่ามันสุขุมไป แต่พอเป็น two-tone ดำแดงไงค่ะ มันพอดีมาก คือมันไม่ได้แดงแบบ อือหือแล้วมันก็ไม่ได้ดำเลยอะ่ะ เพราะว่าตัวส่วนกลางของเบาะมันก็คือแดงนะคะ ส่วนของแผงประตูเนี่ยก็คือแดงอยู่แบบพอดีพอดีนะคะ ในขณะที่ trim เนี่ยก็จะเป็น Open Pore Black Ash Wood สีดำ เป็นไม้ ash จริงๆ ออกมาจากต้นจริงๆนะ ไม่ใช่แบบพลาสตงพลาสติก มาพิมพ์ลายไม้อะไร เพราะฉะนั้น trim ลายไม้ของ Mercedes-Benz ทุกคันในโลกจะไม่มีคันไหนลายเดียวกัน นี่ เอกลักษณ์ได้อีกนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดู option ต่างๆนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอก้าวขึ้นนะคะ ผ่านพรม AMG นะคะ สตาร์ทตัว นี้ให้นิดนึงนะคะ ฟึบ เลิศมากค่ะ เดี๋ยวเข้ามานั่งภายในพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลย แล้วพอเราเข้ามานะคะ เราจะเปิดหลังคา Sunroof ให้ ซึ่งคันนี้ดีมาก เพราะเป็นรหัส สองห้าศูนย์ Coupe AMG ที่มี Sunroof นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่บางคันที่เป็นเครื่องดีเซลไม่มีนะจ๊ะ ซึ่งรถตัวเองยังไม่มีเลย อิจฉามากนะจุดนี้นะคะ คือแบบนึกภาพไหมขับเบนซ์สปอร์ตอ่ะ อันนี้มันก็ของมันต้องมีนะ คือต้องเปิดหลังคาได้นิดนึงนะ มันถึงจะแบบครบถ้วนนะคะ อันนี้ก็คือเปิดได้ฟินมากๆนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องเสียง Burmester แบบ อื้อ เพาะพิงกิงกล่องแก้วได้อีกนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกรถตัวเองมีไหม ไม่มี ทำไม โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรม แต่คันนี้คือมีนะคะ เลิศนะ เลิศกว่ารถเจ้าของร้านไปอีกนะคะ มีเสียง Burmester เรียบร้อย ปุ่ม push start นะคะ แป้นเบรกแป้นคันเร่ง AMG โครเมียมนะคะ ตรงกลางเนี่ย โอ้โห Open Pore Black Ash Wood สุดหรูนะคะ รถเราก็ไม่มีอีกเช่นกัน ทำไมอ่ะ ทำไม นะคะ ของเราเป็น Black Piano สีดำนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะ แต่อันนี้เป็น Open Pore Black Ash Wood คือแบบ มันเป็นเส้นไม้นี่คือเป็นลายไม้จริงนะคะทุกคน เป็นลายไม้จริงเลย จะเห็นว่าแบบ โอ้โห มีความเป็นปีกไม้ luxu ได้อีก นี่มัน private jet หรืออะไรนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้ก็แบบสามารถที่จะ อ้าว นี่นะคะ ก็สามารถที่จะเล่น option ต่างๆ ได้มากมายนะคะ จะใครจะเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Android Auto อะไรก็คือเสียบไปได้เลยนะคะ รถออกมาปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ เราซื้อไปนะ ใครที่ซื้อรถมือสองอาจจะมีข้อกังวลในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ บอกเลยว่าดอกเบี้ยตอนนี้นี่คือดีมากนะคะ โปรดอกเบี้ยเนี่ยถูกกว่าป้ายแดงบางโชว์รูม เพราะฉะนั้นทักถามกันเข้ามาได้เลยในเรื่องของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์การเทิร์นรถนะคะ รวมถึงเรื่องของการซ่อมบำรุงนะคะ ใครที่กลัวว่าซื้อรถมือสองจะต้องการเงินประมาณไว้ซ่อม เรามี warranty ให้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายการในศูนย์บริการของ Benz Motor Mall แถมยังมีบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ไส้กรองฟรี หนึ่ง ปี สอง ครั้งอีกต่างหากนะ บอกเลยว่าจะแถมเฉพาะปีนี้ เดี๋ยวปีหน้าจะเลิกแถมแล้วนะคะ โปรนี้ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อต้องรีบออกเสียตั้งแต่ตอนนี้นะ ซื้อรถใหม่เขายังไม่แถมเลยนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีนะคะ แต่ของเรานี่คือให้เลยเต็มๆ แล้วก็ยังมีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศด้วย ครบถ้วนมากๆนะคะอ่ะออปชั่นดีๆไปแล้วนะคะ ครบครบถ้วนๆไปแล้วนะคะ พูดถึงเครื่องยนต์นิดนึง คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะคะ พร้อมกับความเป็นรถที่แบบ sporty เต็มที่เลย สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ก็คือเป็นเครื่องเดียวกันกับตัว E-Coupe เลย เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะคะ รถสปอร์ตใดๆ ก็คือใช้ตัวเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้ รักษาง่ายนะคะ บำรุงรักษาง่ายอะไรก็มีเยอะ ช่างก็ซ่อมอย่างชำนาญนะคะ คือโชคดีที่เบนซ์เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับรถหลายๆรุ่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะดีมากในเรื่องของการบำรุงรักษาค่ะอ่ะ ด้านหน้ากันไปแล้ว เดี๋ยวไปรีวิวด้านหลังกันบ้างนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณเรบอกน้องเน้งสวยมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณไพฑูรย์บอกว่ารถในฝันเลย โอ้ ขอบคุณมากๆเลย สามารถทำให้ฝันเป็นจริงได้ที่ Benz Motor Mall นะคะ รถในฝันเน้งเหมือนกันนะ เน้งจะบอกว่าเน้งคิดนานมากเลยนะ กว่าที่เน้งจะแบบ ใช้ GLC Coupe แบบเพราะว่าด้วยความที่เราอะรีวิวรถเยอะใช่ไหมคะรีวิวรถหลายรุ่น พอรีวิวรถหลายรุ่นมันก็จะยิ่งไอเดียแบบฟุ้งซ่านนึกออกไหมมันก็จะแบบ option เยอะไปหมด แล้วเราก็แบบรู้จักรถหลายรุ่น รู้ข้อดีข้อเสียของทุกรุ่นอีก มันก็จะตัดสินใจยากไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่แบบจะมาลงตัวอยู่ใน GLC Coupe ได้เนี่ยก็ผ่านการคิดสตะเยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวกำลังจะทำคลิปรีวิวรถตัวเองออกมาด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามชมกันได้หลังจากนี้นะคะอ่ะมาที่อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมนิ้งชอบ GLC Coupe นะคะ เพราะว่ามันยังได้ข้อดีของความเป็น SUV ทุกอย่างครบแบบไม่หักนะคะ ถามว่านั่งหลัง มันก็ยังกว้างใหญ่อะทุกคน คือนั่งสบาย แล้วก็ด้านบนเนี่ย headroom ก็โอเค คือ headroom มันคือดูข้างนอกมันดูโค้งเนาะทำให้หลาย ๆ คนจะคิดว่าเฮ้ยข้างในจะเตี้ยหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือไม่เลย นั่งข้างบนข้างในเนี่ยก็คือยังมี headroom ที่ยังโอเคมาก legroom โอเคนะคะ เนี่ยด้านข้างนะคะก็จะมีม่านข้างประตูหลัง เครื่องเสียง Burmester นะคะ แผงประตูอะไรต่างๆ คือแบบเซ็กซี่ไปหมดอะความดำแดงของเขานะคะ ใครที่มีลูกมีหลานก็ติดตั้งคาร์ซีทได้ทั้งในระบบ ISOFIX แล้วก็ในระบบ Safety Belt ปกติก็สามารถทำได้ นั่งข้างหลังเนี่ยแบบหรูๆไฮโซอย่างเงี้ย เนี่ยใส่กาแฟกาแฟนะคะ สบายซื้อมานั่งหลังเป็นหลักยังได้เลยอะเพราะว่าหลังคาของเขา coupe แต่ว่าเขาออกแบบมาแล้วให้รับกับสรีระที่มันพอดีนะคะ นอกจากนั้นด้านหลังพับเบาะได้ง่ายอีกกดปุ่มเดียว แล้วอัจฉริยะมากเวลาเรากดปุ่มพับเบาะปุ๊บเนี่ยเบาะหน้าตรงเนี้ยมันจะเด้งไปข้างหน้าเองอัตโนมัติค่ะทำให้แบบพับเบาะแล้วมันไม่ไม่ชนกันนะคะ ใส่ของเนี่ยยาวๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวพับตรงนี้ให้ทุกคนดูอีก work สุดๆ มีคันเดียวแล้วไม่ต้องมีคันอื่นอีกแล้วนะคะ วันไหนจะไปซิ่งจะไปซ่าก็เอาคันนี้แหละไปซิ่งไปซ่านะคะ วันไหนที่จะไปขนของก็เอาคันนี้แหละ เรียกว่าครบจบในคันเดียวในราคาเพียง สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ แล้วมาตรฐานของ Benz Motor Mall เนี่ยบอกแบบไม่ต้องบอกเลยนะคะ เราได้ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ เรากำลังจะโดน internal audit ในเดือนหน้าแล้วครบ audit ประจำปีของเรานะคะ แน่นอนเลยสบายใจได้นะคะ ในมาตรฐานคุณภาพระดับโลกของเรานะคะ รถคัดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรับประกันไมล์แท้นะคะ ใดๆก็คือสบายใจได้นะคะ ไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถก็สามารถที่จะซื้อรถได้อย่างสบายใจที่ Benz Motor Mall นั่นเอง คราวนี้ฝากช่องทางการติดต่อไว้ได้เลยนะคะ สามารถที่จะโทรนะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ส สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือใครถนัด ไลน์ นะคะ ทักมาได้เลยที่ ไลน์ Official ใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้ รูปแล้วก็รายละเอียดของตัวรถก็ใส่หน้าเว็บไซต์ไว้ให้ข้างล่างนี้เช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงใครที่มาดูแล้วอาจจะจองไม่ทันนะคะ สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดทำให้คุณได้เห็นรถเข้าใหม่ และสามารถตัดสินใจจองได้ก่อนใครใน Open Chat นั่นเอง มีเพื่อนรออยู่แล้ว สามพัน กว่าท่าน กดเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ วันนี้เหน่งเน่งธีดาวังน้ำนองเวทต้องแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วย แล้วก็ต้องขอบอกว่า welcome to the club นะคะ ถ้าคุณใช้ จี แอล ซี Coupe แล้วก็จะหลงรักเหมือนเน่งนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ